ทานผลไม้เป็นอาหารเย็นจะอ้วนขึ้นไหม คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้เนี่ยนะคะ จะมีทั้งกลูโคสและฟรุกโตส ถ้าในส่วนของน้ำตาลกลูโคสเนี่ยนะคะเวลาที่เรากินเข้าไปแน่นอนค่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือด หรือน้ำตาลในเลือดนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นกลูโคสเนี่ยนะคะ เซลล์ต่างๆในร่างกายรวมถึงอวัยวะหลาย ๆ ส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจตับสมองนะคะ สามารถที่จะใช้น้ำตาลกลูโคสเป็นพลังงานได้ แต่ถ้าเป็นฟรุกโตสนะคะ เวลาที่เราทานเข้าไป มันจะวิ่งตรงไปที่ตับค่ะ จะมีเพียงตับเท่านั้นนะคะ ที่จะจัดการกับน้ำตาลฟรุกโตสได้ แล้วตับนะเขาจะพิจารณาดูเองค่ะว่าณ moment นั้นๆที่คุณทานอาหารเข้าไปเนี่ยนะคะ คุณมีกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดหรือเปล่า อุ้ยถ้าไม่มีเขามองดูแล้วโอ้ฉันน่าที่จะเปลี่ยนฟรุกโตสจะเป็นกลูโคสให้กับสมศรีนะคะ เขาก็จะจัดการเปลี่ยนของเขาเอง แต่ถ้าเขามองดูแล้วว่าอุ้ย moment นั้นๆร่างกายของสมศรีนะคะ ก็มีน้ำตาลกลูโคสพุ่งอยู่ในกระแสเลือดด้วย ก็ไม่มีความจำเป็นค่ะ ที่จะต้องเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสไปเป็นน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดณ moment นั้นๆที่ สมศรีได้กินผลไม้เข้าไป1ชามใหญ่แทนอาหารเย็นแล้วนะคะ เพราะแน่นอนค่ะว่าในผลไม้มันจะมีทั้งน้ำตาลกลูโคสและฟรุกโตส และร่างกายจะทำยังไงคะกับน้ำตาลฟรุกโตสเหล่านั้นนะคะ เพราะมีเพียงตับเท่านั้นที่จัดการกับเขาได้ คุณผู้ชมเดาออกไหมคะว่าตับจะทำยังไงกับน้ำตาลฟรุกโตสอ้าวใครพอจะเดาออกพิมพ์มาเลยค่ะ ออสการ์จะเฉลยแล้วนะคะ ตับเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสนะคะให้อยู่ในรูปแบบของ fatty acid หรือที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะ ที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ถ้าสมมติว่าเรากินอะไรก็แล้วแต่ที่มีน้ำตาลฟรุกโตสเยอะๆนะคะ เช่นผลไม้น้ำตาลสูง น้ำอัดลม ในน้ำอัดลมมี high fructose corn syrup นะคะ รวมถึงน้ำตาลทราย เพราะว่าในน้ำตาลทรายเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 โมเลกุลนะคะ มีโมเลกุลของกลูโคสและฟรุกโตสนะ ถ้าเรากินอะไรหวานๆบ่อยๆนะคุณผู้ชม ก็จะลำบากตับนะ สมัยนี้คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับตับเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องดื่มแอลกอฮอล์เยอะแล้วนะคะ กินหวานเยอะๆก็อันตรายกับตับนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะคะ ผลไม้เนี่ยไม่ควรจะกินเป็นอาหารเย็นนะคะ กินแซมๆกับมื้ออาหารได้